นี้พูดได้ครับ
ตอนนั้นท่านพูดเรื่อง กบสีของกบใช่ไหมคะ ดิฉันก็อยากจะเรียนชี้แจงท่านว่า พันธมิตรเป็นกบ สีเหลืองโดยกำเนิดค่ะ ไม่ได้เป็นกบซึ่งมีใครเอาสีเหลืองมาแต้ม นะคะ เป็นเหลืองด้วยสมัครใจเป็นเหลืองด้วยจิตวิญญาณของเรา เพราะฉะนั้น ก่อนที่ท่านจะได้มวลชนสองแสนคนนั้นท่านจะต้องทำความเข้าใจกับความจริงตรงนี้ก่อน เพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดมาพันธมิตร ไปตั้งธงไว้แล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้เหมือนท่านพูดเลยค่ะ แกนนำของเรา บอกเราว่าจะต้องมีการปฏิวัติประชาชน แกนนำของเราชื่อนายสนธิลิ้มทองกุล เราไม่ได้มองนายสนธิลิ้มทองกุลเป็นศาสดา แต่เรามองที่ว่า ท่านพูดจริง และสิ่งที่ท่านพูดมานั้นมันถูกหมดเท่าที่พวกเราฟัง นะคะ พวกเราฟังท่านท่านพูดแล้วมันมันจริงอ่ะ เพราะฉะนั้น เราไปชุมนุมจึงไปชุมนุมด้วยศรัทธาที่ว่าท่านพูดจริง นะคะไม่มีสินจ้างรางวัลไม่มีอะไรทั้งสิ้นและพวกเราก็เห็นด้วยกับท่าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยากให้สังคมเราเป็นอย่างนั้น แต่อยากให้ท่านเข้าใจเราว่าไม่มีใครเอาสีมาใส่เรามาแต้มแต่งเราได้ รับรองได้เลยค่ะพันธมิตรทุกคน ด้วยใจทั้งนั้น ตรงนี้ก็ก่อนที่ท่านจะได้มวลชนท่านต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนและเราคิดว่า กบสีเหลือง ไม่มีนกกระสาที่ไหนมาคุม นะคะแล้วเราไม่มีวันที่เราจะไปรบกับกบสีแดงด้วย เรารู้ว่ากบสีแดงเขาเป็นยังไงเราพร้อมที่จะ อ้าแขนรับเขา ถ้าเขาคิดได้ ถ้าเขาเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ แล้วพวกเราพร้อมที่จะ เดิน ตามท่านไปตามแกนเรานำของเราไปเพราะว่า ธงตั้งเหมือนกันแต่ให้ท่านเข้าใจเราด้วยและอย่าดูหมิ่นแกนนำของเรา
ไอ้ที่เรายกเรื่อง กบเหลืองกบแดงนกกระสาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะไปดูหมิ่นดูแคลน ความจริงแล้วคำว่ากบเนี่ยเราใช้กบและนกกระสาเนี่ยมันใช้มาโดยท่านอีสปนะครับหลายพันปีก่อนแล้วมันก็เป็นนิทานคลาสสิกซึ่งเราเอามาใช้อธิบายได้ง่ายตัวพวกเราเองเนี่ยแท้จริงแล้วเราไม่ได้คิดว่ากบมันเป็นเรื่อง ต่ำต้อยแท้จริงก็เห็นนะพวกเราใส่เสื้อในรูปกบทั้งนั้นนะแล้วพวกเราก็เป็นกบตัวผมเอง คนเขียนการ์ตูนเขาก็เขียนหน้าผมใส่เป็นในกบเหมือนกันนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องนี้นะครับเรากำลังบอกว่าท้ายสุดเราควรจะต้องรวมตัวกันนะครับแบบอาจารย์ภมรว่า รวมตัวกันไอ้ไอ้ไอ้หญ้าชิ้นเดียวมันคงผูกคอช้างไม่ได้มันต้องรวมตัวกันเช่นฉันใดก็ฉันนั้นกบก็ต้องรวมตัวกันเป็นกองทัพกบ ไม่ได้มีเจตนาจะไป ดูหมิ่นดูแคลน พี่น้องประชาชนที่ออกมาทั้งในม็อบของนปช แล้วก็ในม็อบของสีเหลืองเพราะผมก็เรียนถ้าจะดูประวัติผมผมนี่ก็แกนนำของพันธมิตรนะเมื่อหกปีก่อนอันนี้ถ้าถ้าขาใหม่ก็ไม่รู้ถ้าขาโจขาเก่าก็รู้อะว่า มีคนหลายคนบอกว่านอกจากทักนอกจากคุณสนธิลิ้มทองกุลแล้วคนที่คุณทักษิณชินวัตรอยากยิงทิ้งมากที่สุดก็น่าจะเป็นวุฒิพงศ์สมัยนั้นก็แรงนะครับแรงแต่ที่ที่ กำลังจะบอกก็คือว่าได้สัมผัสกับ ม็อบของเสื้อเหลือง ผมว่า เขามาด้วยใจมาด้วยใจจริงๆไม่ได้มีใครจ้างมาหลายคนเนี่ยนอกจากยากจนแล้วเนี่ยไม่ได้มาขอเงินไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้มาเอ่อมีคนจัดตั้งมีนิดหน่อยมีนิดหน่อยต้องสารภาพแต่ว่าส่วนใหญ่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยของจริงทั้งนั้นแล้วก็เอ่อมาด้วยความยากลำบากผมเนี่ยประทับใจ ม็อบเหลือง แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านเมื่อกี้คุณแสงจันทร์ดูจะไปแล้วก็คือจริงๆม็อบแดงก็แบบเดียวกัน ถ้าท่านตัดไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่อาจจะมีการว่าจ้างมาที่เหลือ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มาเพราะว่าเขามีปัญหา เขาเป็นคนต่างจังหวัดเขาเป็นเกษตรกรเขาไม่มีน้ำจะปลูกผักปลูกหญ้าไม่มีปลูกมาแล้วก็ขายไม่ได้นะครับไม่มีปุ๋ยไม่มีเงินไม่มีโรงเรียนให้ลูกเรียนหนังสือแล้วมันก็เป็นการ แบบว่าจนซ้ำซากเขาก็มีปัญหาท้ายสุดเนี่ยจิตวิญญาณของเขาเขาก็ออกมา